จะมีอยู่ภาวะหนึ่งนะคะ เรียกว่าภาวะรังไข่ได้รับการกระตุ้นเกินหรือ OHSS ค่ะ เป็นภาวะที่รังไข่นะคะได้รับยาฉีดกระตุ้นแล้วตอบสนองมากเกินกว่าปกติค่ะ ก็คือมีไข่หลายใบมากขึ้น แล้วก็มีระดับฮอร์โมนที่สูงมากๆนะคะ ซึ่งมักจะเกิดกับคนที่มีฟองไข่ตั้งต้นเยอะมาก หรือว่าในกลุ่ม พี ซี โอ เอส Polycystic Ovary Syndrome นะคะ ก็คือจะมีไข่อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ หมอเคยเก็บไข่ได้ในคนไข้คนเดียวเนี่ยถึง ห้าสิบ ใบก็เคยมีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ไข่ทุกใบสามารถสร้างฮอร์โมนได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยระดับฮอร์โมนมันก็จะสูงมากเกินไป ซึ่งก็จะทำให้ผลข้างเคียงต่างๆ มีมากขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าค่ะที่เห็นชัดเจนนะคะ เช่น ท้องอืด ท้องบวม ท้องจะขยายใหญ่ขึ้น เหมือนกับคนตั้งครรภ์เลยค่ะ ซึ่งข้างในท้องนั้นนะคะ ก็คือมีน้ำในช่องท้องค่ะ เกิดจากภาวะระดับฮอร์โมนไปกระตุ้นให้เกิดสารที่กระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกายนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยออกมาจากเส้นเลือดแล้วไปสะสมในเนื้อเยื่อทั่วร่างกาย และสะสมตามช่องว่างต่างๆ เช่นช่องท้องค่ะ ก็จะทำให้เราอึดอัดหายใจไม่ไหว และถ้ามีแนวโน้มที่จะเกิดจริงๆนะคะ คุณหมอเขาก็จะมีวิธีที่จะให้ยาเพื่อช่วยป้องกันภาวะ OHSS หรือติดตามการรักษาอย่างใกล้ชิดค่ะ ทางเราจะกำหนดแผนการรักษาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้คุณภาพไข่ที่ดีที่สุด ผลข้างเคียงน้อยที่สุดให้ทุกๆคนปลอดภัยค่ะ